ที่นี่สินะ ตำหนักที่ข้าเห็นจากดวงวิญญาณของโกจุนกวาง ทั่วทั้งตำหนักถูกปกคลุมด้วยค่ายกลระดับสูงพอสมควร หากมิใช่ยอดฝีมือระดับกะทิก็จะมองเห็นพื้นที่ตำหนักแห่งนี้เป็นเพียงแค่ทุ่งโล่งเท่านั้น แต่ว่าตำหนักใหญ่โตขนาดนี้กลับไม่มียามเฝ้าประตูแม้แต่คนเดียว เพราะยังไงก็มองไม่เห็นจึงไม่จำเป็นต้องเฝ้าระวังสินะ ข้าสัมผัสได้สิ่งที่อยู่ในหลังประตูบานนี้ไม่ได้เลย ค่ายกลที่สามารถตัดขาดสัมผัสของข้าได้ถึงเพียงนี้ ช่างน่าสนใจยิ่งนัก ชักจะตื่นเต้นขึ้นมานิดๆแล้วล่ะสิ พลังอันมหาศาลขนาดนี้แทบจะทัดเทียมกับค่ายคนของลัทธิปีศาจสวรรค์ได้เลย หากมิใช่ข้าคงมิอาจก้าวเท้าเข้ามาเพียงแต่ก้าวเดียว ยิ่งไปกว่านั้นยังมีกลิ่นคาวเลือดอันรุนแรงโชยออกมาอีก กลิ่นเลือดที่คุ้นเคยที่มีพลังวิญญาณสถิตอยู่ กลิ่นเลือดช่างคละคลุ้งยิ่งนัก เป็นฝีมือของเจ้างั้นหรือ หืม น้ำเต้าไม้งั้นหรอ ในความทรงจำของโกจุนกวาง ข้ามั่นใจว่าเห็นน้ำเต้าใบอื่น ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่เดียวกับในความทรงจำ ในที่สุดก็สืบสาวมาจนถึงที่นี่จนได้สินะ บยองแทซาน คิดว่าฉันจะหาตำหนักที่ตั้งตระหง่าอยู่กลางแจ้งแบบนี้ไม่เจอหรือไง ถึงค่ายกลจะสร้างขึ้นมาได้ไม่เร็วก็เถอะ ข้าไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเจ้า ทำไมเจ้าถึงคอยขัดขวางพวกเราอยู่เรื่อย จะพูดว่าไม่มีได้ยังไงกันล่ะ ก็ในเมื่อพวกเจ้าเอาแต่ก่อเรื่องจนข้าอยู่ไม่สุขเสียที แล้วเจ้าล่ะทำอะไรอยู่ตรงนั้น จะมัวแต่หลบอยู่ข้างหลังหุ่นเชิดเช่นนั้นไปถึงเมื่อไหร่ ฮึฮึ รู้ตัวแล้วหรือสมกับเป็นเจ้าจริงๆ ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าคือผู้ใดกันบยองแทซาน นั่นคือสิ่งที่ข้าอยากถามเช่นกัน มิใช่การยัดวิญญาณลงในร่างที่ตายแล้ว ยังกกยังดูหรือมาจินกวาง แต่เป็นการเชื่อมวิญญาณเข้ากับร่างของผู้มีชีวิต แล้วบงการดังหุ่นเชิด ถ้าเช่นนั้น ร่างแท้จริงของมันอยู่ที่ใดกัน อย่างน้อยก็บอกชื่อของเจ้ามาหน่อยสิ เพราะดูทว่าเราคงได้พบกันอีกในอีกสักวันเป็นแน่ ฮึ ฮยอกกรยอน บึงวัง นามของข้าคือฮยอกกรยอน บึงวัง เมื่อได้ยินชื่อแล้วเจ้าก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนข้าด้วย ไหนลองรับมือดูนี่สิ ตึง หือ บิดเบือนพลังค่ายกลจนสลายในชั่วพริบตาเลยงั้นหรอ เรื่องแบบนั้นต้องให้พลิกแผ่นดินหาก็ไม่น่าจะถึงสิบคนเลยด้วยซ้ำ ฮึ เจ้านี่น่าช่างสนใจจริงๆ วันนี้ข้าจะยอมถอยไปก่อน แต่เราจะได้พบกันในอีกเร็วๆนี้ ชิ ไปแล้วงั้นหรอ ไอ้หนูโสโครก อึก ตัดขาดเร็วเกินไปงั้นหรือ เมื่อครู่เราเสียฐานที่มั่นที่ใหญ่ที่สุดไปแล้ว ขอรับตัวแทนของผู้อาวุโสที่เฝ้าที่นั่นเป็นผู้ใดกัน พวกเราประเมินบยองแทซานต่ำเกินไป ถึงว่าทำไมซอโดกุลและโกจุนกวางถึงได้แพ้ราบคาบเช่นนั้น ป่านนี้หุ่นเชิดก็คงตายไปแล้ว ถอนกำลังออกจากอู่ฮั่นและอี้ชางในทันที ขอรับ เดี๋ยวนี้เลยหรอขอรับ เรายังมีคนเพียงพอจะทดแทนโซโดกุลและโกจุนกวางได้อยู่นะขอรับ ถอนกำลังซะ ข้าข้าน้อยล่วงเกินไปแล้ว ข้าน้อยจะรีบปฏิบัติตามบัญชาของท่าน เออ ข้าเหนื่อยแล้ว เห็นว่าท่านคงจะมา ข้าน้อยจึงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า เชิญพักผ่อนตามสบายเลยขอรับ ฮึฮึ น่าสนใจจริงๆ ข้าจะรอวันที่ได้พบกันอีกครั้งบยองแทซาน อีกด้านหนึ่ง ณ โรงตีเหล็กทมิฬ ท่านมาถึงแล้วเหรอขอรับ บยองแทซาน เอ๊ะ คุณชาย ท่านออกไปข้างนอกมาทั้งวันเลยหรือเจ้าคะ อืม ข้ารู้สึกเพลียนิดหน่อย เจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะเตรียมน้ำให้อาบ ให้ข้าตรวจชีพจรให้ท่านสักหน่อยดีไหมเจ้าคะ หือ แม้จะเกิดเรื่องมากมายจนแผนการชะงักไปบ้าง แต่ยังไงก็ต้องรีบพิชิตใจคุณชายบยองแทซานให้เร็วที่สุด เพื่อสิ่งนั้น ตรวจชีพจรงั้นหรือ เจ้าจะตรวจชีพจรแบบใดให้ข้ากัน หากเป็นการตรวจชีพจรที่ท่านต้องการ ข้าก็พร้อมทำได้ทุกอย่างที่ท่านต้องการ ถึงจะดูเช่นนี้ แต่ข้าก็เป็นเจ้าแห่งโอสถนะเจ้าคะ ฮึฮึฮึสิ่งที่ผู้ชายต้องการ มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ทุกอย่างงั้นหรือ ดี พอตกค่ำเจ้ามาหาข้าที่ห้องได้เลย เอ๊ะเอ๋ เร็วขนาดนี้เลยงั้นหรอ คคือว่า เอ๊ะคุณหนูซอราน นี่เจ้าค่ะ สิ่งที่ข้าบอกไปท่านจำได้หมดแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อย่ากังวลไปเลยเจ้าค่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่อย่างไรกันล่ะ แสดงว่าช่ำชอง แต่นี่มันครั้งแรกของข้าเลยนะ คุณชาย ข้าซอรันมาแล้วเจ้าค่ะ เข้ามาสิ ทำยังไงดี นี่ข้ามาที่นี่จริงๆหรอ บ้าจริง จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ มัวยืนทำอะไรอยู่ เข้ามาสิ รีบเข้ามา